สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม Wonderland กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยววันนี้ ผมจะมาให้เพื่อนๆดูเกี่ยวกับตารางสกิลธาตุนะครับทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นดินน้ำไฟลมนะครับผมว่า มันมีสกิลอะไรบ้างและการอัพสกิลเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมให้ไปดูในตัวเกมก่อนดีกว่าว่า ทำไม ผมถึงมาทำให้ดูตรงนี้นะ ไปดูในตัวเกมกันครับ เอาละครับผมก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คือ ตารางสกิลนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสายกายภาพสายเวทสายสนับสนุนนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงที่คำอธิบายนะครับ ทีนี้สายกายภาพ ที่อยู่ซ้ายมือนะครับผมสายเวทต้องอยู่ตรงกลางและทางด้านขวาคือสายสนับสนุน แต่สิ่งที่ ในระบบเกมเนี่ยครับบอกมาเนี่ยคือแค่การอัพ ว่าเราจะต้องอัพเท่าไหร่ Strength เท่าไหร่ AGI เท่าไหร่เราถึงจะอัพสกิลต่อๆไปได้นะครับ แต่ว่า เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันมีสกิลที่ เสริมซ่อนอยู่อย่างเช่นว่าผมยกตัวอย่าง อย่างสกิลลมกรดนะครับผม ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยตอนนี้ มันมีแค่6อันนะครับผมแต่ทีนี้เราไปดู ใน ทักษะนี่แหละถูกแล้วขออภัยครับ กายภาพนะครับผม ทีนี้ดูเห็นไหมครับมันจะเสริมเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างกายภาพผมนะครับที่เป็นลมกรดนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นลมกรดขั้นสูงนะครับผม ซึ่งจะต้องถึงระดับนะครับมันถึงจะเพิ่มขึ้นมาได้ ไม่งงเนาะถ้าเพื่อนๆงงเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูตารางดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆเลยก็คือ มันไม่ได้บอกค่าพลังโจมตีเลย ว่า ในแต่ละสกิลเนี่ย มันใช้ทำอะไรได้บ้าง จริงไหม โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูใน ตารางสกิลกันดีกว่านะครับผมที่ผมสามารถหามาได้เพื่อนๆ ขออภัยครับ ที่ผมสามารถหามาให้เพื่อนๆดูได้ ไปกันเถอะ เดี๋ยวปล่อยให้ตัวละครผมสองคนนี้ นั่งคุยกันไปก่อนเนาะ เป็นไงครับ อันนี้คือตารางธาตุดินก่อนนะครับผมที่ผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะตารางธาตุดินนะครับของกระใส่กายภาพเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า มันจะมีทั้งหมดนะครับก็คือตั้งแต่แรกที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันจะมีแค่1 2 3แล้วก็ จะมีอยู่ที่เป็นอีก4 5แล้วก็จะมีอันนี้เป็น6อันถูกไหมครับ ทีเนี้ยในระบบตัวเกมเนี่ยเขาแค่ request มาเองว่าเราอ่ะจะต้องอัพ strength เท่าไหร่ อัพอะไรเท่าไหร่ ถูกไหมครับ อย่างสกิลแรกกันเนี้ยครับผมของ Rock Attack เนี่ย คือมันจะเต็มทั้งหมดเลเวล5นะครับ5เลเวลดีกว่าอะอย่างนี้ แล้วมันจะใช้ SP เนี่ย7พลังการโจมตีเห็นไหมครับที่ผมอ่ะสามารถหามาให้เพื่อนๆเนี่ยก็คือ 20 ไม่งงเนาะโอเค ใน step ต่อไปนะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็คือ Rock Hit ซึ่งเป็นสกิลที่อัปเกรดขึ้นมาจากของ Rock Attack แต่ถ้าเพื่อนๆจะอัพได้เนี่ย ก็จะต้องอัพ Rock Attack Level 5 ก่อนนะครับ มันถึงจะขึ้น Rock Hit ตัวนี้มาให้นะ แต่พลังการโจมตีอ่ะก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันเป็น 45 ทางฝั่งนี้จะเป็นเป้าหมายนะครับผมที่ผมอ่ะหามาให้เพื่อนๆได้นะ ว่ามันการโจมตีเนี่ยกี่เป้าหมาย target เนาะโอเค เช่นกันนะครับผมกับ Rock Beating นะครับผมก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องอัพ Rock Hit Level ให้ได้ 10 ก่อนนะครับ แต่ว่า SP ก็จะใช้เพิ่มตามจำนวนนะ ลองคำนวณดูนะครับว่าสกิลในช่วงแรกเนี่ย เรามาอัพดีไหม หรือว่าเราจะเก็บอัพสกิลที่เพื่อนๆต้องการเนี่ยอะไรดี ไม่งงใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเนี่ย ไปดูกันเลยดีกว่าว่าในแต่ละสกิลเนี่ยพลังการโจมตีเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะค้างไว้สักประมาณ 10 วินาทีนะครับผมในแต่ละสกิลนะ นับจากนี้นะ ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมาก ผมอยากให้เพื่อนๆดูเองซะมากกว่าว่า อ๋อ มันอัพไปทีละ step แบบนี้แบบนี้นะ และเพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจเอาเองว่าอยากอัพสกิลอะไร ดีกว่าไหม ซึ่งเพื่อนๆลองอ้างอิงของตัวพลังการโจมตีก็ได้ว่า เอ้ย ถ้าเราอัพไปแล้วเนี่ยโจมตีแรงขนาดเนี้ย พอไหมใช้ SP ประมาณเนี้ย พอไหม โอเคนะ ไม่งงกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มนับแล้วนะ แต่ผมนับในใจนะ เพื่อนๆไม่ต้องนับ <laughs> ให้เพื่อนๆดูต่อ ก็จะตาม step เลยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะ ว่าพอเพื่อนๆอัพสกิลอะไรไปแล้วอ่ะ อย่างสมมติเนี่ยครับ สกิล Jump Attack เพื่อนๆอัพเนี่ย อยากจะได้ Jump Attack เนี่ย เฮ้ย อันเนี้ยแม่งกระโดดทับทีเนี่ย 330 แล้วเราต้องอัพอะไรบ้างล่ะ ก็อัพ Jump Attack ไป 6 นะครับผม มันถึงจะขึ้นเป็น Jump Beating นะครับ Jump Beating มานะครับโอ้ยขออภัยครับ พูดติดๆขัดๆวันนี้รู้สึกเหนื่อยๆแต่อยากจะรีบแบบทำให้เพื่อนๆดู โอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะครับ อันนี้เป็นฝ่ายของฝั่งกายภาพนะ ไป เพื่อนๆอาจจะ เฮ้ย นี่มัน Word ถูกต้องครับ ผมทำในโปรแกรม Word เอามาให้เพื่อนๆดู ผมอาจจะเลื่อนลงไปให้เพื่อนๆดูนิดนึงเนาะ จ้าเอ๋ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆเบื่อ มา ทีนี้เป็นตารางธาตุดินสายเวทนะครับผม เช่นกันนะครับ Lock F Attack นะครับผม ก็เหมือนกัน ถ้าเราต้องการที่จะอัพ skill นะครับผม เป็นของ Lock F Beating นะครับ เราก็อัพมา ตามนี้เลยที่ผมบอกนะครับ และพลังการโจมตีเนี่ย ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยอิงตามนี้ได้เลยเนาะ ถามว่า เฮ้ยพี่ และอันเนี้ยมัน3มันคืออะไร 3เนี่ย มันคือเลือกได้นะว่า จะใช้การโจมตี โดนประมาณกี่คนนะอะไรประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ถ้าผมจำผิดอะไรยังไงก็ขอให้เพื่อนๆอภัยให้ด้วยแล้วกันเนาะ ไม่งงนะครับ แต่เมื่อกี้นับ10วิน่าจะนานเกินไปเดี๋ยวผมเอาสัก5วิแล้วกัน เพื่อนๆคนหลายๆคนเนี่ยจะได้มาดูกัน เพราะว่ามันยังมีอีก หลายหลายสายเลย ที่จะให้แบบอัพกันเนาะ ไป จริงๆก็อยากทำคลิปแยกออกไปนะ แต่ว่าถ้าทำคลิปแยกออกไปอ่ะ คนก็จะ ไม่ค่อยมาดูเท่าไหร่ <laughs> ก็เอาตรงๆเลยผมก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูแหละ ดูแล้วทีเดียวแล้วรู้เรื่องไปเลยทีเดียว เผื่อแบบว่าบางคนคือ อยากจะ ดูทั้งหมดเลยอ่ะ ไม่ค่อยอยากจะ แยกไปแยกมา แต่ใจนึงผมก็จะคิดนะว่าทำแยกดีไหม แต่คงไม่ได้ทำแล้วอ่ะ เพื่อนๆก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับผมว่าเพื่อนๆจะอัพ skill อะไร จะอัพอะไรเพิ่ม จะอัพแบบไหน ค่าการโจมตีเท่าไหร่ แล้วก็คำนวณค่า SP ของเราให้ดีๆ ในการปะทะกับ monster นะครับ บริหาร SP ให้ดี โอเค ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าผมเลื่อนเร็วเกินไป ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมกะว่าสัก 5 วินาทีแล้วก็ จะเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันจะมีอีกหลายสายด้วย ถ้าใครตามไม่ทันก็พอดูแล้วก็กด pause หยุดดูเอาก็ได้นะครับ ไปต่อหมดแล้วกับสายเวทตรงนี้นะ เอาละครับผมก็มาต่อกับสายสนับสนุนของธาตุดินนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ แล้วเราก็มาดูกันดีกว่า ถ้าเพื่อนๆจะอัพอะไรยังไงในการสายสนับสนุนเนี่ยก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับผมว่า จะอัพอะไรบ้างแล้วก็ใช้อะไรบ้างนะครับผมในการใช้งานนะ โอเค หมดแล้วนะครับผมกับ สายธาตุดินนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสายธาตุน้ำนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูตามต่อได้เลยแล้วกัน ผมเลื่อนลงมาเลยดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้โปรแกรมค้าง โอเค ให้เพื่อนๆดู สายธาตุน้ำทางกายภาพนะครับ ก็เหมือนกันกับสายธาตุดินเมื่อกี้นะครับผมว่าเพื่อนๆต้องการที่จะอัพ step แบบไหน จะอัพ skill ตัวอะไรนะครับ ก็เลือกได้เลย ตามนี้ได้เลยนะครับ ถ้าพลังการโจมตีก็ดูจากทางด้านหลังได้เลย ว่าเพื่อนๆเนี่ยเป็นสายธาตุน้ำเราต้องการ ที่จะอัพพลังโจมตี ถ้าเราอัพไปแล้วเนี่ยเราจะได้ค่าการโจมตีเท่าไหร่ เป็นไงครับ ไม่งงกันนะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ อาจจะแบบกดข้ามไปบ้างหรืออะไรแล้วแต่ที่เพื่อนๆอาจจะแบบน่ารำคาญอยากจะหาแบบตามแต่ละท่านนะ ผมก็อธิบายคร่าวๆนิดเดียวว่า โอเค ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับผมก็อยากจะอัพ skill นะครับ ว่า พอเราอัพไปแล้วเนี่ย step ต่อไป step ที่2 step ที่3นะครับผม ค่าการโจมตีเนี่ย เราต้องอัพเท่าไหร่ ดูตามนี้ได้เลยนะครับ ผมอาจจะพูดน้อยลงแล้วเหนื่อยวันนี้ อ่ะลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า กับ ธาตุน้ำสายเวทนะครับผม โอเค ไปกันต่อแล้วกันนะครับไป ต่อไปเป็นสายธาตุน้ำสายสนับสนุนนะครับผม โอเคครับผมไปหมดไปแล้วนะครับผม กับสายธาตุน้ำนะต่อไปเป็นสายธาตุไฟนะครับผมสายกายภาพนะครับ เพื่อนๆที่เล่นสายธาตุไฟนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับว่า ตาราง skill อันนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือไม่ ก็ลองดูได้นะครับเผื่อจะได้เก็บตัว skill ที่เราจะใช้ว่าเราจะใช้อะไรดีแล้วก็บริหาร SP ให้พอเหมาะเนาะ โอเคไปต่อนะครับผม กับสายธาตุไฟ สายเวทนะครับ ไปกันต่อนะครับผมกับสายธาตุไฟสายสนับสนุนนะครับผม คือจริงๆเกมนี้มันก็นานมากแล้วนะครับผมอาจจะทำข้อมูลอะไรผิดพลาดไปบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรยังไงก็ขอให้อภัยกันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครมีข้อมูลอะไรใหม่ๆก็มาแชร์มาบอกกันได้นะครับผม เราไป สายธาตุลมสายกายภาพดีกว่า เพื่อนๆที่เล่นธาตุลมก็อัพได้ตามนี้เลยนะครับผมว่า เราจะอัพอะ skill ที่2 skill ที่3นะครับผม การเลื่อนขั้นขึ้นมาเนี่ยเราจะ อัพดีไหมหรือไม่ดีไหมคุ้มไม่คุ้มก็ลองดูได้นะ เกมนี้ผมชอบอย่างหนึ่งนะเพราะว่า มันใช้แผนที่แบบแผนที่โลกเลยแหละมา ทำเป็นเกมแล้วก็มีตัวละครแบบตัวดังๆนะทำให้เราแบบเอ๊ะนี่มัน ตัวนั้นตัวนี้นี่นา ซึ่งก็แปลกดีครับผม เรื่องราวก็สนุกดีนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะครับผมว่าทำไมไม่ทำ คลิปแยกเป็นธาตุออกมาเลยของแต่ละธาตุนะครับก็อย่างที่บอกไปนะว่าผมก็อยากจะให้แบบ เพื่อนๆเข้ามาดูด้วยกันมาดูนะว่าเป็นการตัดสินใจทีเดียวบางคนคือก็ขี้เกียจอะเนาะว่าแยกไปแยกมาแต่บางคนก็ชอบที่จะแยกไปแยกมา โอเค เดี๋ยวเราไปดูธาตุลมสายเวทกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง สุดท้ายแล้วครับผมกับสายสนับสนุนของ สายธาตุลมนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับ ก็ต่อไปอาจจะเป็นเกมอะไรใหม่ๆหรือว่าอาจจะเป็น Wonderland อีกครั้ง ก็ติดตามกันได้เลยนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ